สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อดินมหามงคล วัดห้วยมงคล ครบรอบ1ปี 27 สค48 ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกระบี่สีเขียวนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติความหนาของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ ก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับ ตาทั้งสองข้างเป็น ร่องลึกจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นลักษณะมิติของริมฝีปากนะครับ ลักษณะมิติของใบหูข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติใบหูข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนนูนต้นแขนขวาหนานูนนะ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิมีลักษณะ หนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องหนึ่งฝ่ามือนะสังเกตลักษณะมิติความหนาของ สังฆาฏิหนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรร่องจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็น ร่องลึกที่บริเวณ ร่องแขนขวาแล้วก็ลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนูนแล้วก็ลักษณะมิติของฝ่าเท้าขวา หนานูนฮะลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนบนแล้วก็ลักษณะของ เข่าขวาหนานูนบนฮะสังเกตมิติรายละเอียด ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็น พระเนื้อดินฮะสำหรับพิมพ์นี้ก็เป็น เนื้อดินเผานะฮะความคมชัดละเอียดมิติของ พิมพ์พระ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะดูแล้วก็ สบายใจนะฮะ ก็มีสมาธิไปกับ มิติรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดความลึกของพิมพ์พระ ลักษณะของฐานขององค์พระนะครับฐานบัวความบัวหงายก็จะมองเห็น ร่องลึกของร่องบัวแล้วก็ลักษณะมิติของกลีบบัวนะฮะ ลักษณะร่องลึกของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้ก็ เป็นการจัดสร้างตามแบบโบราณนะครับใช้วิธีการ กดพระด้วยมือทีละองค์ทีละองค์นะฮะ สังเกตมิติรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็นเสน่ห์สำหรับ พระที่จัดสร้างตาม แบบโบราณนะครับถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ รายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณด้านข้างขององค์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระ ลักษณะรายละเอียดมิติที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมีการ ประทับโค้ดไว้ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็เป็น ประทับโค้ดฮะลักษณะของหมึกที่ประทับลงไปที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ มิติความหนาของ พระแต่ละองค์ความคมชัดของพระแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ การเติมมวลสารแล้วก็น้ำหนักในการกดของ ช่างแต่ละคนนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็เป็นการดูการชมในเชิงของศิลปะแล้วก็พุทธศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นำพระ ให้ท่านได้ดูได้ชม2องค์นะครับ อีกองค์หนึ่งนะ สังเกตมิติความคมชัดของ พิมพ์พระทั้งสององค์นะ ความคมชัดขึ้นอยู่กับ การเติมมวลสารแล้วก็ น้ำหนักในการกดของช่างแต่ละคนนะความคมชัดลักษณะมิติของพิมพ์พระ สำหรับพระเนื้อดิน ที่เป็นพระเนื้อดินเผาก็จะมีมิติมีความคมชัดของ พิมพ์พระนะสวยงามมากก็จะเป็น เสน่ห์สำหรับพระเนื้อดินนะ พระที่ผ่านการเผาก็จะทำให้เนื้อขององค์พระแห้งแล้วก็แกร่งแล้วก็เก็บรักษาได้ยาวนานนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหลังสังเกตก็จะมองเห็นมวลสารเป็นเม็ดชัดเจนฮะ ติรายละเอียดความหนาของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะความคมชัดของพิมพ์พระ เดี๋ยววันนี้ผมก็ นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวด เนื้อดินมหามงคลออกในวาระครบรอบ1ปี ปี48นะครับของวัดห้วยมงคลนะฮะ ก็เป็นพระเนื้อดินเผา สังเกตรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดความหนาของพิมพ์พระก็ขึ้นอยู่กับ การเติมมวลสารแล้วก็ น้ำหนักในการกดของช่างแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามา รับชมมาติดตามนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ